ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ค่ะนายณัฐพงษ์ สงวนจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มพร้อมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดโดยพ่อค้าและประชาชนต่างสวมเสื้อสีฟ้าร่วมแสดงความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงพิธีประกอบด้วยถวายพานพุ่มทองพุ่มเงินจุดเทียนมหามงคลและกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีพระแม่ไทยและกล่าวทรงพระเจริญ3ครั้งงานครั้งนี้มีผู้ร่วมพิธีเต็มพื้นที่ทั้งข้าราชการหน่วยงานองค์กรการกุศลและประชาชนชาวตราดแสดงความจงรักภักดีแด่องค์แม่ของแผ่นดินอย่างแท้จริง